ขนมปังกรอบมาก ตัวที่ทาขนมปังครับ ผมเพิ่งสั่งมาใหม่มันจะเป็น almond spread อะครับเป็นอัลมอนด์บดมันจะเป็นกรุบกรอบมันๆแต่ว่าไม่มีรสชาติความหวานเลยนะครับโอเคนะ เพราะว่าตอนนี้มดลองกิน plant-based อยู่ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันว่าถ้ามัน work นะก็จะมาบอกว่า work ยังไงบ้างแล้วเพราะอะไรถึงตัดสินใจกิน หลักๆอะเป็นเรื่องของสุขภาพเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราออกไปถ่ายรูปสนุปปี้กันดีกว่าครับที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะก็คือเห็นรูปใน Facebook อ่ะคนเขาไปถ่ายกันสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยอ่ะนี่มดก็นัดตากล้องไว้เรียบร้อยแล้วครับก่อนออกจากบ้านทุกครั้งหนึ่งอย่างที่ต้องทำก็คือฉีดน้ำหอมเป็นเหมือนกันไหมครับทุกคนเราทำจนมันเป็นเรื่องปกติแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้มดจะใช้อันนี้เนาะถามว่าเคยมีวันไหนที่ลืมฉีดไหมก็เคยแล้ววันนั้นกลายเป็นว่าเราไม่มั่นใจเราจะคอยดมตัวเองตลอดเวลาเลยเนาะวันนี้มาใช้เป็นอันนี้ครับขอยกมือขอบคุณก่อนขอขอบคุณทาง Ephemere ด้วยครับเขาส่งน้ำหอมให้ทั้งสองกลิ่นเลยเนาะถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักหรือยังไม่คุ้นเคยกับ Ephemere เนี่ยเมื่อก่อนมดเบิกเนตรเขาด้วยตัวนี้ครับ EP01 เขาเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่ทำน้ำหอมออกมาได้ดีมากๆครับเขา blend กลิ่นออกมาได้น่าสนใจมันไม่ใช่ plain ๆนะมันเป็นกลิ่นที่มีความซับซ้อนเนาะอันนี้อันที่มดมีละกันเนาะ EP01 เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นชื่อว่า Cigarette We Burn for Love ว้า ซึ่งพอเป็น Ephemere เนี่ยเขาก็ยังมีกลิ่นนี้นะครับอ่ะให้ดูนิดนึงมดได้2กลิ่นนี้มาเนาะเพื่อนๆสังเกตตรงโลโก้นะครับนี่มดก็แอบไปอ่านมาเขาบอกว่ามันจะมีความหนักเบาเปรียบเสมือนการหายใจเข้ากับหายใจออกเฮ้ยมันมีความปรัชญาซ่อนอยู่ในนี้ด้วยวันนี้มดขอใช้กลิ่นอันนี้ก่อนละกันครับเป็น Flower from a Stranger ชอบชื่อไม่ใช่อะไรเนาะมดจะขึ้นพวก top note middle note แล้วก็ base note ไว้ให้นะครับเพราะว่าเรื่องน้ำหอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่อธิบายยากมากๆเลยกลิ่นมันจะมีความดอกไม้ครับเป็นแป้งๆเบาๆสบายๆมดรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยใครใช้ก็ได้แล้วก็ใช้ในวันสบายๆใช้ได้ทุกโอกาสเนาะอันนี้เข้ามาในธีมของดอกไม้จากผู้ชายแปลกหน้า <laughs> ตรงไหนเหรอที่เขียนว่าผู้ชาย เขียนแค่ว่า stranger เนาะสำหรับผู้ชายก็อาจจะเป็นดอกไม้จากผู้หญิงแปลกหน้าก็ได้ครับ <laughs> เนาะก็ช่วยให้วันของเราสดใสแล้วก็พิเศษมากขึ้นครับ ต้องลองฉีด คือตอนแรกพอดมเรานึกไม่ออกหรอกพออ่านชื่อพวกส่วนผสม top note base note ออกมาแล้วเป็นไปได้ เวลามดฉีดน้ำหอมแล้วแต่คนแล้วกันนะครับ บางคนเขาจะสเปรย์ไปที่หลังหูเลยใช่ปะแต่มดเป็นคนชอบฉีดที่ข้อมือครับมดจะฉีดที่ข้อมือปุ๊บ เราก็จะเอาข้อมือสองข้างอะแตะกัน อย่าขยี้นะครับ แตะเบาๆ แล้วก็เอามาแตะที่หลังหู มันก็จะแค่นี้พอกลิ่นมันก็จะโชยออกมาเหมือนเป็นกลิ่นตัวเราอ่อนๆเนาะแล้วแต่เทคนิคแล้วกันมดเห็นบางคนเขาสเปรย์ขึ้นฟ้าเนาะแล้วเขาก็เดินผ่านว่าว้ามันเอาอย่างนั้นเลย รู้สึกเปลืองไม่รู้นะครับมันชอบใช้แบบนี้แล้วมดแอบเห็น trick ของฝรั่งเขาจะเอาสเปรย์น้ำหอมมาฉีดใส่สำลีก้อน สมมุติอันนี้เป็นสำลีจริงๆมันเป็นทิชชู่นะครับสำลีก้อนอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเขาจะยัดไว้ในนมเว้ยหว่างนมอ่ะเขาบอกว่ากลิ่นมันก็จะอยู่นานอยู่ทนก็ ว่ะแต่ทางเราก็คือ ยัดปุ๊บ <laughs> ก็หล่นลงไปข้างล่างเนาะก็เลยไม่ได้ทำวิธีนี้ แล้วน้ำหอมของเขาเป็น Eau de Parfum ด้วยก็ติดทนมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่า จะมาอธิบายกลิ่นให้ฟังเนาะว่าเขามีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเนาะ ตั๋วมี 3 ราคานะครับ มีเด็กนักศึกษาแล้วก็ผู้ใหญ่ เราก็เดินของผู้ใหญ่ไปเนาะ อันนี้เขาจะแบ่งเป็นรอบนะครับทุกคน ถ้ามาก็ดูเวลาดีๆ แต่วันนี้คนน้อย เขาบอกว่าซื้อแล้วก็เข้าได้เลยครับ งงใช่ไหมว่าประตูอยู่ไหนเหมือนมด ประตูอยู่นี่ ปิดอยู่ ตรงนี้จะเป็นโซนระบายสีนะครับ มันจะมีแบบให้เราเลือกอยู่ ความพิเศษถ้าเป็นจรวดอ่ะ เราจะเอาขึ้นจอได้นี่จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมดเอาแบบจรวดดีกว่า เพราะว่ามดไม่มีฝีมือพอที่จะทำแบบนี้ <laughs> คอนเซปต์คือเราจะหาจรวดเราให้เจอทำจรวดรูปลายวัว เราจะได้หาของตัวเองเจอ จรวดลายวัว <laughs> ฝีมือเด็กประถมมาก เดี๋ยวเราไปให้พี่เขาสแกนกันแล้วมาดูจรวดของเรา วันนี้เพื่อนมาเที่ยวกรุงเทพครับ เดี๋ยวผมแบบไปเจอสักหน่อยแต่ว่า ยังแห้งอยู่เลย เริ่มครับ โอ้ยไม่มีคนดูแลนานแล้วเนี่ย เอาแบบไหนเอาแบบไหน เอาไหนดี
แล้วแต่ you choose first.
เอา วันนี้ดีกว่าสดใส วันนี้เราจะออกไปชิลกับเพื่อนๆครับ เราจะลองใช้กลิ่นนี้กันดู ชื่อกลิ่นว่า Heart Strike Midnight ครับ จะบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เซ็กซี่มากครับ โมชอบกลิ่นนี้นะ จะอ่านให้ฟังคร่าวๆ เขาบอกว่ากลิ่นนี้คือการเดินทางของอารมณ์ระหว่างความสุขห่วงหาโหยหาของความรัก ใช่ มันเป็นกลิ่นที่เหมาะกับฉีดเวลาไปเที่ยวมากๆครับ เริ่มจาก top note เลยเป็น Pink Pepper ครับ Bergamot Grapefruit Middle note จะเป็น Cinnamon Saffron Paprika เฮ้ยเขาเอา Paprika มาทำน้ำหอมด้วยครับ ส่วน Base note เนี่ยจะเป็น Tobacco Leather Vetiver แล้วก็ Musk กลิ่นที่มดได้กลิ่นนะครับแบบหลักๆหลังจากที่มันเริ่มจางแล้วเนี่ยจะเป็นกลิ่นของบุหรี่ครับหนังแล้วก็ cinnamon คือมันจะมีความควันบุหรี่แล้วก็อมหวานนิดหน่อยมดว่าเป็นกลิ่นที่มดชอบอะตอนแรกคือมดดมอะมดนึกว่าเป็นวานิลานะครับแต่พอดมไปดมมามันเป็นแบบเหมือนเป็นหนังผสมกับ cinnamon อะมันให้ความหวานแต่ยังแบบอุ่นๆอยู่กลิ่นเนี้ยดีมากฉีดเลย เหมือนเดิมครับฉีดที่ข้อมือแล้วเอามาแตะเนาะ ปั๊บโอเค เราไปไอคอนสยามกันครับวันนี้ เริ่ม ฮะ หนึ่ง
กดไปด้วยดิ
อุ้ยเขาเปิดไฟ หนึ่งสอง
อ้วนมากเลยอ่ะมึงดูอ้วนมากเลยอ่ะมด แขนขาก็คืออ้วนมากอ่ะ
เฮ้ยมีการแก้ผ้ากันเกิดขึ้น
ให้ช่วยเรา
เราจะไปไหนทำไมต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
เราจะไป
สอง
คาแส
เราจะไปไหนพี่ไข่
เราจะไปส่องผู้
ทำไมต้องแต่งหน้าด้วยเป็นผู้ชาย
ไอ้สัส
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ
เลว
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะโอ้ยยา ยังไม่จบแค่นี้นะครับคืนนี้เราต้องไปกันต่อ Let's go มันยังไม่จบ
จบแล้ว
เราต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันก่อน
เราต้องหยุด ก่อนที่เราจะไม่ได้หยุด
อยู่ที่โรงพยาบาล
ทำอะไรอ่ะ
ร้อน มัดผม
เมษา
พฤษภามิถุนากรกฎา
หน้าร้อนเมืองไทยไหมเมษา
ร้อนมากมาแล้วเอาให้ดูเอาให้ดู
ว้าว
นี่คือเกาเหลาแห้ง มันก็จะเป็นแบบถั่วงอกแล้วก็เป็นซีอิ๊วดำ ดีมาก กินข้าวเสร็จแล้วก็มาตัดผมรับสงกรานต์นะครับ ผมยาวไม่ไหวแล้วเราก็จะใช้ตัวดาวเพิ่มตัวเดิม เราทำไปกี่รอบแล้วพี่ก๊อฟ3 2 ใช้ได้นานมากรอบนี้เป็นรอบที่4เหรอพี่
สามสาม รอบที่สี่เออใช่
เนี่ยใช้ได้4รอบสำหรับผู้ชายนะ
อันนี้มาสั้นนะครับ
มาเริ่มเพิ่มผมกันเลย โอ้ยหลุดโฟกัส
เคมีนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียก phytochemicals หรือว่า phytonutrient John McDougall แล้วก็เล่มสุดท้ายที่ใช้เป็น reference ในวันนี้ Plant-based Nutrition Eat
นี่โมก็คือดาวเพิ่มทั่วหัวเลยครับทุกคนข้างๆ จนถึงข้างหลัง คนกด1ลูกวัวกด2 <laughs> มดเอาไว้กดผมข้างๆครับเวลามันฟูเนาะจิ้มมาจาก Shopee มีตัวน้ำยาใช่ป่ะเขาให้แปรงถุงมืออุปกรณ์มาครบเลยลองไปจิ้มกันดูเนาะ ก็ได้อยู่เด้อนี่มันก็จะได้ประมาณนี้ครับทุกคนมันก็ลงอยู่นะ เห็นไหมอ่ะ ก็ถ้าใครอยากทำดาวเพิ่มเล่น ก็ลองไป search กันดูยี่ห้อนี้ กราฟเป็นผมก็สั่งมาจาก Shopee อะไรเงี้ยครับในกล่องก็มีถุงมือมีหลอดแล้วก็มีอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยก็ไปทำกันดูได้นะครับ จบอาทิตย์นี้ไปแล้วครับยังไงโมก็ฝากน้ำหอมจาก Ephemere ไว้ด้วยนะครับให้โมแนะนำนะโมแนะนำว่าไปดมที่ช็อปเขาดีกว่าครับที่ Another Man Story ครับที่ EmQuartier เนาะแล้วก็จะมี 20 Second สยามสแควร์ซอย 2 ครับลองไปดมๆดูดีกว่าถ้าคิดว่ากลิ่นเนี้ยน่าจะโอเคแล้วก็ลองขอเขาสเปรย์ที่มือดูครับไปเดินเล่นสัก1ชั่วโมงแล้วก็ดมดูถ้าชอบก็ค่อยกลับไปซื้อครับอันนี้เป็นคำแนะนำจากมดนะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังน้ำหอมเขาหอมมากทำออกมาได้ดีแล้วก็ติดทนด้วยฝีมือคนไทยช่วยกันสนับสนุนนะครับ คลิปนี้มดลาไปก่อนละเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย นี่ก็หอม <laughs> ซิการ์เตเลือกไม่ได้ครับ